เผ็ดบ่ก็รสจัดเลยเดะ
เล็กๆน้อยๆให้แม่นม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับมาจาก
บ่มีหยังให้ดอก แค่ เบิ่งกันไปนี่ล่ะ ไปสู้ๆตั้งใจทำงาน ถ่ายรูปไปโพสต์แหน่
ครับ
อาดย่างบักหลายร้านเด้อนี่ อาดซ่อมเบิ่ง
ไหนแบ่งลำที่ไอ้มือ
โอ้ย
อือ
แม่น
สะอึก
เป็น
บ่ทันได้ไข้ในนางไอ้
เป็นจังใด
กินหยังบ่ทันได้อยู่ต้องกินแนวจั่งซี้ก่อน พวก พวกเนื้อพวกพวกอิหยังกินบ่ได้เลยมีแต่สิอ้วก
หายเร็วๆครับ
อืม
เขาต้องไปติดตามเรื่อง อะไรยังหูก่อน
แซ่บอยู่บ่อ้าย
แซ่บอยู่
มันคือน้อง
คัน
แต่ว่าน้ำผักหลายโพด
ร้อนใส่เป็นไฟไม้แก่เมือง
เลา
อันนี้
แต่เรื่องยังไม่หูเรื่อง
ปรุง
อันนี้แซ่บ
อาบน้ำจะว่าเห็น
เขาต้อง
จะว่าน้ำลายแตกนำ
ไปสืบดูให้มันคักที่อยู่ชุ่มอีบ่มีใด
บักม่วงมื้อวานนี่ส้ม
บ่
ที่อ้ายเอาวางไว้ร้านพระ
อืม
ว่าสิบอกแม่ครัวยำมา
ดูแล ข้าคือเก่างาม อารักขาบ่เหินห่าง
หือ
สองพระองค์ลูกเจ้าฟ้า
ส้มปากนำ
เวลานี้
พี่น้องสะออนบอสกินส้ม แม่นมน้ำลายแตกนำ
เดนอ